ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มหัวใจนะครับคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เว็บปั๊มไลค์ปั๊มติดตามนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ ปรากฏเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้เลยนะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ
กับเทคโนโลยีที่ผสาน
ปรากฏสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้แบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ u โฟร์ panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้ทุกคนเลือกใช้แบบนี้เลยนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ด้านตรงกลางตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok นะครับ ก็ให้คลิกที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเลยนะครับ มาตรงนี้นะครับ TikTok นะครับ ถูกใจนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะตรงนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเลือกใช้เป็นตัวล่างสุดเลยนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้านขวาตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า TikTok แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการจะเพิ่มหัวใจนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้เลยนะครับ ก็ให้คัดลอกลิงก์ด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำสิบหัวใจนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจำลองสักหนึ่งร้อยหัวใจให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่ะพอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็นำเลขนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับ นี่นะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันต่อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อนะครับ ที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมาแจ้งอยู่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับอ่ะพอมาหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะมีแจ้งนะครับ ว่าตอนนี้ทางเว็บทำงานไปถึงไหนแล้วนะครับ อ่ะตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี สาม ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีโบนัสให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ มาดูที่บริการกันต่อนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกดูเลือกใช้ผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับนี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนดูเลือกใช้กันได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายด้านหลังตรงนี้ก็ได้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายแบบนี้นะครับ จะส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ แจ้งเรื่องแจ้งปัญหาผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ก็ขึ้นกำลังประมวลผลนะครับ ในช่วงประมวลผลนะครับ เดี๋ยวผมก็ ขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดเริ่มทยอยขึ้นบ้างยังนะครับ ผมกด refresh นะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดหัวใจก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ผมตัดไปไม่นานนะครับ ไม่เกิน สองถึงสาม นาทีก็ขึ้นมาครบแบบนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ จะปั๊มหัวใจ TikTok นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ